ค่ะสวัสดีค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะวันนี้แม่เพชรของเรา อยู่ป่าหญ้าเนาะ นี่ค่ะ ป่าหญ้าที่ ควานช้างแม่เพชรมณีของเรา ที่จะปลูกใหม่ค่ะ แม่เพชรก็กลัวรถ โอ้กลัวรถแล้ว นี่ค่ะ รถไถของทีมงานช้างป่าค่ะ พังทองคำ เออเอาแล้วคุณแม่ของเรา เออ กลัวรถ แปลงหญ้าแม่เพชร ได้ยินรถไถ นี่ค่ะแปลงหญ้า ที่เพิ่งจะ ปลูกใหม่ค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะปลูกแล้วค่ะ พันธุ์หญ้า ของโครงการแจกเนาะก็ไม่สวยเท่าไหร่ ค่ะแปลงหญ้า เพื่อน เพื่อนซี แม่เพชรของเรา
เขาให้จะเข้าใครรถไถ
นะคะ รถไถ เพิ่งจะยกร่อง จะปลูกหญ้าให้แม่เพชรค่ะ พ่อควานของเราแม่ควานของเราค่ะแปลงหญ้า ตัดแล้วมันตายค่ะ ตายไม่เหลือ เหลือแต่เป็นหย่อมเป็นหย่อมเนาะก็เลยต้อง ปรับปรุงใหม่ถ้าอย่างนั้นปีหน้าไม่มีหญ้ากิน ปีนี้ก็
ย่านรถไถแห้ง
นึกว่า จะไม่เหลือสักกระต้นเนาะก็เหลือนิดๆก็ปรับปรุงไปบ้างค่ะ เป็นหย่อมเป็นหย่อม แปลงหญ้าของแม่เพชรเนาะ ปรับปรุงใหม่ แม่เพชรก็มาผูกทิ้งไว้ ที่แปลงหญ้าไม่ได้ไป ป่านะคะมาปลูกมา พ่อควานจะมาจะมาปลูกหญ้าก็เลยเอาแม่เพชรมาทิ้งไว้ที่แปลง
ย่าน เป็นหมูแม่เพชร เป็นหมูเพชรดิย่านเพชรย่านเพชรย่าน ย่านแห้งดิ ย่านรถไถแห้งเป็นหมู
นี่ค่ะแม่เพชรกลัวรถไถก็มีเพื่อนซี
ย่านนี่
มาอยู่เป็นเพื่อนตัวนู้นนองอยู่นู่นพี่หมี เจ้านิ่ม เจ้าหมีเป็นพี่เจ้านิ่ม เห็นแม่เพชรร้องกลัวรถ
แปลงหญ้าเราจะปลูกใหม่
ก็เลยมาโอ้เยี่ยวแตกเลยกลัวรถ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งอันนี้เนี่ย มันก็ติดหนึ่ง นั่งเดียว อ่านี่ต้องการเฮ็ดอะไรเฮ็ด
พ่อควานก็อยู่เป็นเพื่อน กับเจ้านิ่ม ถ้าเห็นรถนี่กลัว
มานี่ นิ่ม
กลัวทั้งม้ากลัวทั้งรถรถไถเครื่องบิน แม่เพชรของเรา
สวัสดีครับ
พ่อควานค่ะ
<laughs> คุ้มก่อนกอดไว้ก่อนรถไถว่าไถว่าท่านแล้ว
รถไถไถไม่เสร็จ
ไถที่อยู่นี่
พ่อควานก็ต้อง อยู่เฝ้า
พอพอจะน้อยก่อน
นี่ค่ะ
เพราะว่าผมว่ารถไถจะมาไถหมดนี่แล้ว พอดีปอกหญ้าอยู่เลย ไถพันหญ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ค่ะ ของทีมงานช้างป่ารถไถ
ก็ โชเฟอร์
โชเฟอร์
โชเฟอร์โชเฟอร์ไฟแรง
ลุงเท่าลุงเท่า
เจ้าของไทยคำสี ปาน ปานไทยคำที่ครับนะครับ
ค่ะ เจ้าของควาน ควานคำ
ช้างแก่แล้วไทยครับ
ช้างช้างแก่พายคำค่ะ
ไทย
ทีมงานช้างป่าเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ
มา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  เอ้ย
นี่ค่ะโชเฟอร์ของเรา ลุงเท่าลุงเท่า ค่ะรถไถ เจ้าเดิมค่ะทุกปีค่ะเจ้านี้ ไถเป็น เหมือนเป็นแปลงแปลงแต่มันจะเป็นร่อง ต้องเอาหญ้าลงที่กลางแล้วก็กบ เขาเรียกแปลง เหมือนเราปลูก มันเนาะแต่มันนี่ก็ต้องเสียบ เสียบเสียบเสียบอย่างนี้ก็เอาลงเป็นร่อง มันเป็นเสียบเนาะตรงนี้ลงเป็นร่องเอาดินกบ ค่ะ ตัดได้แค่ครั้งสองครั้ง ถ้าเป็นฤดูแล้งก็ตายเหมือนเดิมค่ะ ปีที่แล้วปลูกปลูกแล้วค่ะปีนี้ก็ปลูกอีกเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นหน้าแล้งช่วงตัด ตัดปั๊บ มันจะหน้าแล้ง เอาพี่นิ่ม ไปลอดท้องแม่เพชรอีกแล้วเองนะเดี๋ยวแม่เพชรเตะได้นั่น นี่แหละเพื่อนซี ไอ้เจ้าเจ้านั้นไม่ไม่ไม่ชอบ นอนชุยเพราะว่า อ้วน ไอ้เจ้าพี่นะอ้วนไขมันเยอะ กินเยอะค่ะกินเยอะเหมือนแม่เพชร แม่เพชรของเราก็กินเยอะถ้าไม่อิ่มไม่อยู่ถ้า ถ้าอิ่มไม่โยกถ้าไม่อิ่มจะโยก
พอดีเขาให้รถไถไถแล้วด้วยครับนี่
กลัวรถ เพราะว่าพ่อควานต้องเฝ้า
กำลังตัดหญ้าพันอยู่ไถหญ้าพันให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่
ถ้าไม่เฝ้าก็ ไม่ได้เพราะว่าคุณแม่กลัวรถมากเลย
พันหญ้าก็เตรียมไว้แล้วล่ะ
รถเล็กๆแต่คุณแม่กลัวไม่รู้กลัวเสียงหรือว่ากลัวอะไรเหมือนม้าแหละ
ให้มัน รถไม่ ไม่ได้
ม้าตัวเล็ก
ล้ม
กลัว ก็กลัว แต่ไม่กลัวอย่างเดียว คือหมา
ตื่น ตื่นเสียงซื่อดอกบ่ย่านดอกแค่ดอกตื่นซื่อ
เสียงเครื่องบิน
ตื่นบ่อยาก
ถ้าเครื่องบินมีเสียงเครื่องบินก็เอาแล้ว
อย่างนี้แหละไม่ว่าบ่ว่าแม่ว่าลูกก็จังซี่แหละนี่ติด ไม่เอาบ่ว่าแม่ว่าลูกจังจังซี่แหละนี่ติดความตลอดนี่ ยินบ่ล่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูก ถ้าเห็นพ่อควานเป็นอย่างนี้
ติดแห้งหัวแห้ง
พ่อควานอยู่ใต้ ท้องเนาะ ใต้ท้อง ได้ยินเสียงรถ ต้องให้เฝ้า
เพราะว่าแม่ว่าลูกหวงขนาด ง่วน
มองเจ้าของ
เออ
ค่ะได้ยินเสียงรถ คำรามใหญ่รู้เยี่ยวแตกแล้ว
ไว้รถไถไว้
นี่ค่ะรถไถ
รถไถมา
รถไถมาก็เป็นอย่างนี้แหละแม่เพชรของเราโอ้ เสียง
เฮ้ย
ร้องเสียงใหญ่เลย
ไม่เคยเห็น
ได้ยินเสียงรถไถ ไปแล้วรถไถของเรา แต่ละปีก็ปรับปรุงไปอย่างนี้ค่ะ ไถ เป็นร่องเป็นร่องแล้วก็เอา พันหญ้าลง
เอาเพิ่งจะลองปล่อยมึงเด้อ แม่เมาลองปล่อยแล้วได้ป่ะเนี่ย ตายตัว
เอาพ่อควานออกแล้วจะเป็นยังไง
รถไถใหม่เป็นยังไงลองปล่อยเลย
พ่อควานไม่เฝ้าแล้วแม่เพชรรถไถมา
มึงได้รถไถใหม่เป็นยังไงปล่อยลอง
สะดีสะดิ่งเหมือนเดิม
ไปยืนมึงรถไถ
พ่อควานหนีแล้วจะพึ่งใคร พึ่งเจ้านิ่มบ่เจ้านิ่มก็หนีแล้ว เอา มันพึ่งแม่ควานไม่ช่วยนะ พ่อควานหนี
ไม่ได้กินอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็กินได้นะครับนี่ต้นต้นเหลี่ยมนี่ ช้างมันเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
บอกว่าแล้วจะมาหาแม่ควาน
โอ้ยยกลองอย่างเงี้ย
มาหาแม่แล้ว
พ่อควานไม่อยู่แม่อ้อนแม่ควานแล้ว
พ่อควานไม่อยู่มาอ้อน
เออ
นี่ค่ะ เป็นต้น เรียกต้นอะไรเนาะนี่ นี่ค่ะต้องตัดให้กิน ไม่ได้กินอย่างเดียวค่ะ อะไรคุณแม่ไม่ต้องอ้อน
กินบ่ เอาบ่จะตื่น ดูนิ่งๆ ดูก็
กินไหมเห็นรถ
นิ่ม
ค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะวันนี้ มาไถ ที่ปลูกหญ้าให้แม่เพชรค่ะ เพื่อได้เอาไว้กินปี หน้า ต่อไปค่ะ เอาได้ยินเสียงรถไถถอยมาแล้วมาหาแม่ควานแล้วเอานิ่งนิ่งนิ่ง เอออยู่เป็นเพื่อนแล้ว ไม่ต้องดิ้น เพราะว่าพ่อควานไม่อยู่เนาะ ควานหนีไปแล้ว อือ หาเพื่อน นม นมจากเต้าของแม่เพชรของเรา ที่น้องอรไทยดูดเนาะหัวชี้เลย คุณพ่อผสมพันธุ์ได้ สิบ สิบสามยังไม่เต็มค่ะ ดูค่ะ นมจากเต้า มีน้ำไหมลองบีบดูสิไม่มีค่ะ บีบไม่ได้เก็บ แปลงหญ้าของแม่เพชร ค่ะก็ฝากด้วยนะคะช่องพังเพชรมณีโอ้ยจะดึงโซ่ไปไหนคุณแม่ไม่หนีไม่หนีหรอกแม่ไม่หนี กลัวรถพังเพชรมณีค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ เอาแล้ว